ทำยังไงให้มั่นคงทางการเงิน และมีเงินมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง ความมั่นคงทางการเงิน หลายคนอาจเคยคิดว่าถ้าเราอยากมีเงินเยอะๆ ก็แค่ทำงานหาเงินให้มากขึ้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่ต้องรู้จักจัดการเงินให้เป็นด้วยครับ ลองมาดูกันทีละขั้นว่าเราจะสร้างความมั่นคงได้ยังไง ขั้นแรกคือการวางแผนการเงิน คุณต้องรู้ว่าเงินเข้ามาจากไหนและออกไปตรงไหน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นนิสัยเพราะถ้าไม่รู้เงินที่หามาได้ก็เหมือนน้ำที่ไหลรั่วไม่หยุด ขั้นที่ สอง ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน นี่คือเกราะป้องกันชีวิต ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่นตกงาน ป่วย หรือซ่อมบ้าน การมีเงินเก็บอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย จะทำให้เราไม่พังทันที ขั้นที่ สาม เคลียร์หนี้เสีย หนี้บัตรเครดิตหนี้ฟุ่มเฟือยต้องรีบจัดการ เพราะดอกเบี้ยสูงเหมือนหลุมดำที่ดูดเงินเราไปตลอด แต่ถ้าเป็นหนี้บ้านหนี้รถ ก็ควรบริหารให้สมดุลไม่เกินกำลัง ขั้นที่ สี่ เก็บก่อนใช้ หลายคนมักจะใช้ก่อนแล้วค่อยเหลือเก็บ สุดท้ายก็ไม่เหลือ วิธีที่ถูกต้องคือ หักเก็บทันทีที่ได้เงินอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช้ที่เหลือ ขั้นที่ ห้า เริ่มลงทุน เก็บเงินอย่างเดียวไม่พอ เพราะเงินจะเสื่อมค่าตามเงินเฟ้อ เราจำเป็นต้องเอาเงินไปต่อยอด ลงทุนในกองทุน หุ้น หรือสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับเรา และที่สำคัญคือกระจายความเสี่ยง ไม่ใส่เงินทั้งหมดไว้ในที่เดียว ขั้นที่ หก หารายได้หลายทาง อย่าพึ่งพาแค่เงินเดือน มองหางานเสริม ออนไลน์ ธุรกิจเล็กๆ หรือการลงทุนที่จะสร้างรายได้แบบ passive เพื่อให้เงินทำงานแทนเรา ขั้นที่ เจ็ด ปกป้องความมั่งคั่งด้วยประกัน หลายคนอาจไม่ชอบแต่จริง ๆ แล้ว ประกันคือเครื่องมือที่ช่วยรักษาทรัพย์สิน ไม่ให้แผนการเงินพังเวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินใหญ่ ๆ สุดท้ายลงทุนในตัวเอง อ่านหนังสือการเงิน เรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ยิ่งเราเก่งขึ้น มีความรู้มากขึ้น รายได้ของเราก็ยิ่งเติบโต สรุปง่าย ๆ เลยครับ ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้มาจากโชค หรือการถูกลอตเตอรี่ แต่มาจากวินัยเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน เก็บก่อนใช้ เคลียร์หนี้ มีเงินสำรอง เริ่มลงทุน และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ถ้าเราทำได้แบบนี้ เงินจะไม่ใช่ปัญหา แต่จะกลายเป็นเครื่องมือ ที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงและเติบโตได้อย่างแท้จริงครับ